สร้อยแอบแสยะยิ้มด้วยความสะใจ เมื่อได้แลเห็นพระองค์เจ้าพีรพงศ์ยังทรงเป็นพระองค์เองเช่นเดิม คือพระเมตตาสูงส่งอย่างนี้สิ สร้อยชอบ และโอกาสที่จะได้กลั่นแกล้งหม่อมราชวงศ์เดียวยังมีอีกมาก หม่อมราชวงศ์เดียวก้มลงกราบพระบาทของเสด็จปู่ด้วยกิริยาที่อ่อนโยน ขอพระทัยพระยาค่ะเสด็จปู่ พระองค์เจ้าพีรพงศ์ทรงแย้มสวน ทรงทอดพระเนตรหม่อมราชวงศ์เดียวด้วยแววรักใคร่อย่างเต็มพระทัย และพระองค์ก็ทรงคิดได้แล้วว่าจะทรงจัดการเช่นไรกับเรื่องพระนัดดาทั้งสองของพระองค์ คนหนึ่งมีจิตที่ริษยาอย่างรุนแรง อีกคนหนึ่งก็อ่อนน้อมถ่อมตน ในเมื่ออีกฝ่ายนั้นปรารถนาที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศ พระองค์ก็ได้ตัดสินพระทัยแล้วว่าจะต้องส่งไป เมื่อทั้งสองจะอยู่ร่วมกันแล้ว จะต้องเกิดปัญหาขึ้นมาเช่นนี้ และส่วนหม่อมราชวงศ์เดียวที่ปรารถนาจะเรียนนายร้อยตำรวจนั้น